แบล็คเบอร์รี่แอปเปิลแจมค่ะ สีสวยมาก ไม่ได้ใส่น้ำ ไม่ได้ใส่ สีนะคะ อันนี้สีจากแบล็คเบอร์รี่ที่เก็บมานะคะ แบล็คเบอร์รี่ป่าเนาะ
หม่ามีสวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามีไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่ามาได้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ จะมาทำแยม เอาไว้กินนะคะ น้องจะเม็ดเยอะมาก หม่ามีจะทำแยมใส่กับแอปเปิลนะคะ เอาเนื้อแอปเปิลใส่ลงไปด้วย ล้างแบล็คเบอร์รี่สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วใส่หม้อใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ หม่ามีจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะทำให้น้องเหนียวนะคะ แป้งข้าวโพดประมาณสองช้อนโต๊ะ สองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ความข้นที่ต้องการนะคะ ละลายน้ำเย็นไว้ ก่อนนะคะ ละลายน้ำเย็นแล้วก็พักไว้ นี่แบล็คเบอร์รี่ หนึ่งกิโล ต่อน้ำตาลหม่ามีใส่หนึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าต้องใส่แอปเปิลไปอีกสามลูกเนาะ ใส่ครึ่งกิโลไม่หวานเลย ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ
เดือดมากแล้วเดี๋ยวหม่ามีจะกรองเอาเม็ดออกนะคะ
ไม่ใส่น้ำนะคะ
ปีที่แล้วหม่ามีใส่เม็ดไปด้วยแล้วมัน
ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล
เป็นแข็งๆเนาะเดี๋ยวทีนี้จะลองกรองเอาเม็ดออกนะคะ
แบล็คเบอร์รี่หนึ่งกิโลแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ แล้วเดือดเสร็จเรามากรองเอาเม็ดออกนะคะ กรองเอาใส่กระชอนเอาเอาเม็ดออกให้หมดนะคะเพราะว่าเคยทำแบบใส่เม็ดแล้วกินเข้าไปแล้วเม็ดมันเยอะเกินค่ะมันกัด
นี่หม่ามีไม่ได้ใส่น้ำนะ น้ำจาก ผลไม้แล้วก็จากน้ำตาลนะคะ
มันไม่อร่อยเนาะ ใส่เม็ด
เดี๋ยวเรากรองไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
เอาเม็ดออก เอาแต่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะกรองเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้
กรองเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราเอามาเทใส่หม้อกันเนาะ
เสร็จแล้วเอาเม็ดทิ้ง
กรองเสร็จแล้วนะคะ
สีสวยเลยค่ะ
ก็จะมีเม็ดมั่งปะปลายนิดหน่อยเพื่อที่จะได้รู้ว่าเออ
อันนี้สีของแบล็คเบอร์รี่เลยนะคะ ไม่ได้ใส่สีอะไรเลยนะ
นี่มันคือแบล็คเบอร์รี่นะ
สีออกมาเป็นสีนี้เลย
อันนี้ตั้งใจใส่เลยค่ะ ถ้าไม่หวานก็เพิ่มน้ำตาลเอานะคะ
สีสวยมาก เสร็จแล้วก็เอาไปเคี่ยวตั้งไฟให้เดือดเหมือนเดิมนะคะ
หั่นแอปเปิลเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
ส่วน แอปเปิลเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นชิ้นใหญ่จะสุกยากมาก
เสร็จแล้วเราใส่แอปเปิลเนื้อแอปเปิลลงไปนะคะอันนี้หม่ามีทำเป็นแบล็คเบอร์รี่แอปเปิลนะคะ
ตั้งไฟเสร็จเอาแอปเปิลลงไปเลยค่ะ
แยม
สีสวยเลยเห็นไหมพอเอาแอปเปิลลงไปสีแบบ
ว้าวสีสันสวยเลย หม่ามีอยากได้เนื้อ
ชัดมาก สีจากแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
พอเอาเม็ดออกแล้วนะคะ แต่ทีนี้พอเอาแอปเปิลลงไปเคี่ยว
คนให้น้องเข้ากันเสร็จแล้วก็
เคี่ยวจนแบบ
ปิดฝาปล่อยให้เดือด
น้ำตาลหวานเกาะแล้วค่อยใส่แป้งข้าวโพดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอน
ยาวไปเลยค่ะหม่ามีตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ที่เสร็จแล้วเนาะ
หนึ่งชั่วโมงแล้วก็
ตุนไปเรื่อยๆนะคะ
เดือดปุดๆเลย
แดงแป๋เลยค่ะแอปเปิลเนื้อแอปเปิลแดงเข้า
ก็นี่เลยยาวไปเลยค่ะ
น้ำตาลเข้าเนื้อแล้วนะคะ เป็นสีสวยแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่
ให้อ่า
แป้งข้าวโพดกันนะคะ
แอปเปิลสุกนะคะ เสร็จแล้ว เราก็มาใส่แป้งมันกันค่ะ เดือดปุดๆใส่ขณะน้ำยัง
ดูว่าต้องการเหนียวแค่ไหนแล้วเราค่อยใส่เพิ่มเอานะคะ
น้องยังเดือดอยู่นะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ
อย่าใส่เยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวจะข้นเกินเนาะแล้วก็คนค่ะ
คนแล้วก็กะดูว่าต้องการให้ข้นแค่ไหนเนาะ เขาก็จะหนืดขึ้นของเขามานะคะ แล้วก็จะใสขึ้นมาเนาะ
คนไปเรื่อยๆนะคะ จะไหม้ก้น
คนไปเรื่อยๆค่ะ
ให้น้องหนืดหนืดเป็นแยมไปเลยเนาะ
แล้วก็เติมแป้งไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ สวยแล้ว
คนไปเรื่อยๆเริ่มหนืดแล้วนะคะ ถ้าหนืดไม่พอก็ใส่แป้งเพิ่มนะคะ
คนได้ที่แล้วค่ะ สีสวยเลย
เสร็จแล้วค่ะ
แบล็คเบอร์รี่แอปเปิลแยมนะคะ
เนื้อแอปเปิลถ้าได้อยากได้เยอะกว่านี้ก็ใส่ไปสักห้าลูก อันนี้หม่ามีใส่แค่สามลูกเนาะ น่ากินเลยเห็นไหมไม่มีเม็ด
พักไว้ให้เย็นแล้วค่อยมากรอกใส่
แบล็คเบอร์รี่กวนใจ
อ่า
เพราะปีที่แล้วหม่ามีทำแล้วไม่ได้เอาเม็ดออก
ใส่ขวดโหลนะคะ
ไม่ มันติด มันแข็งนะคะ
ก็ไม่ต้องถึงกับให้เย็นมาก เพราะถ้าเย็นมากๆแล้วเขาจะข้นเหนียวมาก
เดี๋ยวพักให้เย็นแล้วเรามากรอกใส่ขวดกันนะคะ
แล้วจะกรอกใส่ขวดไม่ได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะแบล็คเบอร์รี่แยมแบล็คเบอร์รี่แอปเปิลแจมนะคะ
หาขวดโหลสะอาดกระปุกสะอาดมาใส่ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะ
ลองทำกันดูนะคะ
เห็นไหมสวยงามแล้ว
ใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดง
ยังร้อนอยู่เลยยังเป็นแบบไม่หนืดหนืดมากแต่ก็
ได้เลยนะคะ
พอพักให้เย็นแล้วน้องจะหนืดมากนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินมันจะแข็งเนาะ
แบล็คเบอร์รี่แอปเปิลแจมค่ะ สีสวยมาก ไม่ได้ใส่น้ำ ไม่ได้ใส่ สีนะคะ อันนี้สีจากแบล็คเบอร์รี่ที่เก็บมานะคะ แบล็คเบอร์รี่ป่าเนาะ เสร็จแล้วค่ะ หม่ามีกรอกตอนร้อนๆอยู่นะคะ เพราะมันจะได้กรอกง่ายนะคะ ถ้าเย็นแล้วเขาจะ แยมมันเนาะ มันก็จะหนืดเนาะ ได้สามกระปุกกับอีกครึ่งหนึ่ง รสชาติอร่อยเลย มีเนื้อแอปเปิลกรุบๆด้วย ลองไปทำทานกันดูค่ะ